เป็นวันที่อาจารย์ชิดมาอยู่วัดป่ามะม่วงครบเดือนพอดี เขาตื่นนอนตอนตีสี่เช่นเคย ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็เริ่มเดินจงกรม อยู่ภายในกุฏิเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง จากนั้นจึงกำหนดนั่ง รู้สึกจิตตั้งมั่นได้เร็วกว่าทุกครั้ง อาการพองยุบชัดเจนเป็นจังหวะ แม้จะรู้สึกปวดที่กกหูข้างขวา หากก็สามารถใช้สติข่มเวทนาได้ บัดนี้ เขาไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุก เพราะจิตสามารถรู้ได้เองว่าถึงเวลาที่กำหนดแล้วหรือยัง เป็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นได้แต่เฉพาะกับผู้ที่ฝึกจิตไว้ดีแล้วเท่านั้น อีกสิบห้านาทีจะครบชั่วโมง บุรุษสูงวัยรู้สึกปวดที่แผลเป็นกำลัง ปวดราวกับจะไม่สามารถทานทนได้ น้ำเหลืองไหลออกมามากผิดปกติ จนเสื้อที่สวมอยู่เปียกชื้น แล้วยังไหลเลยไปเปียกกางเกงอีกด้วย ช่วงเวลาแห่งความทุกข์ทรมานนั้น เขารวบรวมสติตั้งจิตอธิษฐาน สาธุด้วยอำนาจแห่งพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ และบารมีของท่านพระครูเจริญ แห่งวัดป่ามะม่วง หากทุกขเวทนา ที่ข้าพเจ้ากำลังได้รับอยู่นี้ มีสาเหตุมาจากกรรมที่ข้าพเจ้า ได้เคยทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้ หรือในอดีตชาติ ขอให้ข้าพเจ้า สามารถระลึกนึกย้อนไปถึงกรรมนั้นได้ เพื่อจะขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร ขอให้ข้าพเจ้าจงหมดเวรหมดกรรมในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเทอญ สิ้นคำอธิษฐาน ภาพยนตร์แห่งอดีตที่ตัวเขาเป็นผู้แสดง ก็ฉายชัดขึ้นในมโนทวาร ผู้ชายอายุสามสิบกำลังขมักเขม้นเรียนวิชาที่อาจารย์กำลังสอน คนคนนั้นคือตัวเขาเอง เมื่อสามสิบปีที่แล้ว เขาได้ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโท ที่ประเทศฟิลิปปินส์ ในสาขาวิชาการเกษตร ในหลักสูตรมีวิชาวิธีการฆ่ารวมอยู่ด้วย และในการเรียนนักศึกษาก็ต้องลงมือฆ่าสัตว์กันคราวละหลายๆตัว สัตว์ที่จะนำมาเป็นอาหาร เช่น เป็ดไก่ หมู และวัว เขาจำได้ว่ากว่าจะจบหลักสูตรได้ฆ่าสัตว์เหล่านี้ไปนับร้อยๆชีวิตโดยการใช้มีดปลายแหลมแทงที่บริเวณคอ ผลกรรมอันนี้จึงทำให้เขาเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง โชคยังดีที่เขาไม่ได้นำวิชานี้มาเปิดสอนนักศึกษาในเมืองไทย มิฉะนั้นก็คงก่อกรรมทำเข็ญมากกว่านี้ เมื่อภาพยนตร์แห่งอดีตฉายจบลงเขาจึงตั้งจิตอธิษฐานแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลให้แก่เหล่าสัตว์ที่ตนเคยฆ่า และคงจะได้ผลเพราะเขาได้ยินชัดเจน เสียงที่ก้องอยู่ในโสตประสาทว่า อโหสิอโหสิ อโหสิ สาธุ อนุโมทามิ สิ้นเสียงของเจ้ากรรมนายเวรอาการปวดแผลหายวับไปราวกับไม่เคยรู้สึกเจ็บปวดเช่นนี้มาก่อน จิตของบุรุษสูงวัยรับรู้ว่าหมดเวลาของการนั่งแล้ว เขาจึงกำหนดลืมตาเอามือคลำที่ใต้กกหูข้างขวา ก็ไม่ปรากฏว่ามีแผล แถมเสื้อผ้าที่เปียกชื้นก็แห้งสนิท ไม่มีกลิ่นชวนให้ขยะแขยงใดๆหลงเหลืออยู่ อารามดีใจ เขาส่งเสียงเรียกนายสมชายและนายขุนทอง ดังลั่นกุฏิ สมชายขุนทองมานี่หน่อย นายขุนทองเข้ามาก่อนเพราะอยู่ใกล้ ส่วนนายสมชายนั้นเมื่อไม่ได้ทำหน้าที่หิ้วปิ่นโตตามหลังท่านพระครู ในเวลาที่ท่านออกบิณฑบาต จึงถือโอกาส นอนตื่นสายและไม่ได้ยินเสียงเรียกของบุรุษวัยหกสิบ อาจารย์เรียกหนูหรือฮอ ชายหนุ่มถาม ถูกแล้วช่วยขึ้นไปเรียนให้หลวงพ่อทราบหน่อยว่า ผมมีธุระขอพบด่วน ฮอแต่หนูขออนุญาตล้างหน้าแปรงฟันก่อนได้ไหมฮอ เขาต่อรองและแล้ว ก็ต้องเปลี่ยนใจเมื่อเห็นท่าทางรีบร้อนของอีกฝ่าย ตกลงฮอหนูจะขึ้นไปเรียนท่านเดี๋ยวนี้ เขาหายขึ้นไปอึดใจหนึ่งก็ลงมา ลุงลุงบอกให้ขึ้นไปได้เลยฮอ อาจารย์ชิดจึงขึ้นไปกราบท่านพระครูสามครั้งอย่างสำนึกในบุญคุณ เขาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ท่านเจ้าของกุฏิฟัง รู้สึกปิติจนน้ำใสๆคลอหน่วยตาทั้งสอง อาตมาขออนุโมทนา โยมหมดเวรหมดกรรมแล้ว กรรมเก่าชดใช้แล้ว กรรมใหม่ก็อย่าสร้างอีก นี่อาตมา หมายเฉพาะกรรมชั่วนะ อย่าไปสร้างอีก ถ้าจะสร้าง ก็ขอให้เป็นกรรมดี เข้าใจหรือเปล่า เข้าใจครับผมเข็ดแล้วครับหลวงพ่อ เข็ดแล้วจริงๆไม่นึกเลยว่าเวรกรรมจะให้ผลทันตาเห็นในชาตินี้ ผมลืมสนิทเลยครับว่าได้ทำกรรมนี้เอาไว้ ก็มันผ่านมาตั้งสามสิบปีแล้วนี่ครับ บุรุษสูงอายุว่า นั่นสิ อย่าว่าแต่สามสิบปีเลย แค่ผ่านไปเมื่อวาน บางคนก็ยังลืมเสียแล้ว จริงไหม จริงครับแต่หลวงพ่อครับ ผมสงสัยเหลือเกินว่าทำไมแผลถึงหายเร็วนัก ตอนเริ่มนั่งสมาธิ ผมยังปวดแทบจะทนไม่ไหว แต่บทจะหายก็หายไป โดยไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ แม้แต่กลิ่นก็ไม่มีเหลือทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ ก็อาตมาเคยบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าโรคกรรมนั้นไม่เหมือนกับโรคทั่วๆไป ถ้าเจ้ากรรมนายเวรเขายังอาฆาต หมอก็รักษาให้หายไม่ได้ แต่พอเขาอโหสิ โรคก็หายไปเอง อย่าไปสงสัยเลยเป็นเรื่องของ กรรมวิสัยน่ะ พระพุทธองค์ท่านตรัสห้ามเพราะเป็นอจินไตย เรื่องนี้ อาตมาเคยพูดไปครั้งหนึ่งแล้ว โยมคงจำได้ ครับ จำได้ ถ้าเช่นนั้นผมเห็นจะต้องเลิกสงสัยเพราะเดี๋ยวจะเป็นผู้มีส่วนแห่งความบ้า ดังที่พระพุทธองค์ตรัส เขายิ้มทั้งน้ำตา เอาล่ะ ใกล้เวลาอาหารเช้าแล้วไปเตรียมล้างหน้าล้างตากันก่อน เดี๋ยวอาตมาก็จะลงไปสรงน้ำเหมือนกัน แล้วหลวงพ่อไม่ปวดขาหรือครับ เวลาเดินขึ้นเดินลงนะครับ ปวดก็ต้องทนเอา นี่ก็โรคกรรมเหมือนกัน แต่อาตมาลงวันละครั้งเท่านั้น ตอนเย็นก็งดสรงน้ำ ใช้เช็ดตัวแทน อาจารย์ชิดกำลังจะลงมาข้างล่าง นายสมชายก็เดินออกมาจากห้องพอดี เห็นท่าทางสดชื่นเบิกบานของอีกฝ่ายจึงเอ่ยทัก มาหาหลวงพ่อแต่เช้าเลยมีอะไรพิเศษหรือครับ ผมหมดเวรหมดกรรมแล้ว ดูสิแผลที่กกหูก็หายสนิทเลย แถมไม่มีกลิ่นน่ารังเกียจด้วย ต้องขอขอบใจสมชายกับขุนทองที่ช่วยดูแลผมอย่างดี ต่อไปนี้ผมจะเดินไปรับประทานอาหารที่โรงครัวเองไม่ต้องลำบากเอามาให้ผม ขอเริ่มตั้งแต่มื้อนี้เลย คนหายป่วยพูดจ้อยๆ ผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ศิษย์วัดแสดงมุทิตาจิตเมื่อเห็นเขาพ้นทุกข์พ้นร้อน งั้นเดี๋ยวคุณล้างหน้าล้างตา แล้วจะได้ไปนำอาหารมาถวายหลวงพ่อ ขออนุญาตให้ผมไปช่วยยกด้วยคนนะ ตอนนี้ผมไม่มีกลิ่นน่ารังเกียจแล้ว คนสูงวัยอาสาอยากทำหน้าที่นี้มานานนับตั้งแต่ท่านพระครูได้รับอุบัติเหตุออกบิณฑบาตไม่ได้ แต่เมื่อนึกถึงกลิ่นกายที่ไม่พึงปรารถนาของตนก็ต้องอดใจไว้ หลวงพ่อจะลงเดี๋ยวนี้เลยหรือเปล่าครับ ผมจะได้ช่วยประคองลงไป นายสมชายจึงตอบแทนท่านพระครูว่า คงไม่ต้องมั้งครับอาจารย์ ขนาดผมจะช่วย ท่านก็ยังไม่ยอม บอกเดี๋ยวจะชดใช้กรรมได้ ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็ต้องตามใจท่าน ศิษย์วัดอดกระแนะกระแหนเสียไม่ได้ เอาละเอาละ อย่ามัวพูดมากอยู่เลย จะทำอะไรก็รีบรีบไปทำซะ ฉันจะใช้เวลาตอบจดหมาย อีกสักสองสามฉบับ แล้วจึงจะลงไปล้างหน้า จะได้ไม่ต้องแย่งกันใช้ห้องน้ำ ชายหนุ่มจึงลงมาทำธุระที่ห้องน้ำใต้บันได อาจารย์ชิดกราบท่านพระครูสามครั้ง แล้วจึงตามลงมา ครั้นเห็นนายขุนทองกำลังเก็บที่นอนให้ตน จึงรีบเข้าไปช่วย ขอโทษที ผมรีบขึ้นไปหาหลวงพ่อ เลยยังไม่ทันได้เก็บที่หลับที่นอนให้เรียบร้อยเสียก่อน ไม่เป็นไรฮะ อาจารย์คงมีเรื่องด่วนกับหลวงลุงใช่ไหมฮะ คนถามอยากรู้ ก็ด่วนเหมือนกัน แต่เรียบร้อยแล้ว ผมเพียงแต่จะไปกราบเรียนท่านว่า ผมหายแล้ว คุณดูนี่สิ แผลใต้กกหูข้างขวาผม หายสนิทเลย อัศจรรย์เหลือเกิน พูดพร้อมกับเอียงหน้าให้เขาดูตรงที่เคยมีแผล อุ๊ย จริงๆด้วย และกลิ่นก็หายไปด้วย อาจารย์ไปทำยังไงหรือฮะ ผมก็ปฏิบัติตามที่หลวงพ่อท่านแนะนำ เป็นเพราะบารมีของท่านแท้ๆเชียว ที่ทำให้ผมหายจากโรคร้าย เหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยนะนี่ งั้น อีกไม่นาน อาจารย์ก็คงกลับไปอยู่บ้านใช่ไหมฮะ หนูคงคิดถึงอาจารย์แย่เลย เมื่อพูดถึงบ้าน อาจารย์วัยหกสิบ รู้สึกคิดถึงภรรยาและลูกๆขึ้นมาทันที ความขุ่นข้องหมองใจที่เคยมีต่อพวกเขาพลันมลายไปสิ้น ผมก็คงคิดถึงที่นี่เหมือนกัน โดยเฉพาะหลวงพ่อ งั้นอาจารย์ก็อย่าเพิ่งกลับสิฮะอยู่ไปอีกสักเดือนสองเดือน ชายหนุ่มชวนให้เขาอยู่ต่อ ผมตั้งใจจะอยู่จนกว่าหลวงพ่อจะหายเป็นปกติ อยากช่วยแบ่งเบาภาระของท่าน เพื่อทดแทนบุญคุณที่ท่านชุบชีวิตใหม่ให้กับผม หลังจากนั้นก็ว่าจะกลับไปเยี่ยมบ้านสักพัก ใกล้เข้าพรรษาจะกลับมาบวชที่วัดนี้ ผู้สูงอายุวางแผนชีวิต หนูขออนุโมทนาด้วยค่ะ และก็ดีใจที่มีคนมาช่วยงานหลวงลุง ห้องน้ำว่างแล้ว เชิญอาจารย์เถอะค่ะ เมื่ออาจารย์ชิดหายเข้าไปในห้องน้ำ นายขุนทองก็จัดการกวาดถูกุฏิชั้นล่างจนสะอาดสะอ้าน ส่วนชั้นบนเป็นหน้าที่ของนายสมชาย เพราะแบ่งงานกันแล้ว ขุนทอง วันนี้เองไม่ต้องไปช่วยข้ายกสำรับของหลวงพ่อนะ อาจารย์เขาจะจัดการเอง นายสมชายลงมาบอกกล่าว ก็ดีสิพี่ แบบนี้ขุนทองก็สบม อะไรของเองวะสบม อะไร อุ้ย พี่นี่เฉยเฉยสบมก็ย่อมาจากสบายมากไง หนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดเฉลย อาจารย์ชิดออกมาจากห้องน้ำและเช็ดหน้าเช็ดตาแห้งแล้ว นายสมชายจึงเอ่ยชวน ไปกันหรือยังครับ แล้วขุนทองล่ะ บุรุษสูงวัยถาม สองคนก็พอฮะ หนูจะจัดถ้วยจัดจานขึ้นไปก่อน เขาตอบ คนทั้งสองจึงเดินมุ่งหน้าไปยังโรงครัวเพื่อนำภัตตาหารมาถวายท่านพระครู หลังอาหารเช้า อาจารย์ชิดและนายสมชายขึ้นไปช่วยงานท่านเจ้าของกุฏิอย่างเคย จดหมายเพิ่มจำนวนมากขึ้นในแต่ละวัน และคนที่เขียนมาล้วนแล้วแต่ขอให้ท่านช่วยแก้ปัญหา ช่วยดับร้อนผ่อนทุกข์ บ้างก็พรรณนาถึงความคับแค้นใจ ที่สามีไปมีหญิงอื่น ไม่มีสักฉบับเดียวที่ท่านอ่านแล้วจะเกิดความชุ่มชื่นระรื่นใจ ด้วยไม่มีใครเขียนมาบอกว่า หนูมีความสุข หนูรวย สามีหนูดี ลูกหนูดี หนูไม่มีปัญหาใดๆ ไม่เดือดเนื้อร้อนใจเหมือนคนอื่นเขา เพราะลูกก็ดี ผัวก็ดี คนใช้ก็ดี ท่านอยากจะได้รับจดหมายในทำนองนี้บ้าง หากก็ไม่มีเลย เพราะถ้าเขามีความสุขกันแล้ว เขาก็จะไม่นึกถึงท่าน คนที่จะคิดถึงท่าน ก็คือคนที่มีทุกข์ มีปัญหา ภิกษุหนึ่งรูปกับคฤหัสถ์สองคนเพิ่งจะช่วยกันตอบจดหมายไปได้ฉบับเดียว นายขุนทองก็ขึ้นมารายงาน หลวงลุงฮอท่านรัฐมนตรีมาขอพบฮอ รัฐมนตรีไหนล่ะ ท่านถามเพราะวัดนี้มีรัฐมนตรีมาหลายคน อดีตรัฐมนตรีบ้าง รัฐมนตรีคนปัจจุบันบ้าง รัฐมนตรีในอนาคตบ้าง โดยเฉพาะประเภทหลังนี้มีมากที่สุดเพราะใครๆก็ฝันอยากจะเป็นรัฐมนตรีกันทั้งนั้น คนที่เคยมาเลี้ยงเพลเมื่อวันที่หลวงลุงไปเผาศพป้าเนยนะฮะ หลานชายตอบนายสมชายรีบแย้งว่า ไม่ใช่ป้าเนยหรอกขุนทองป้านวลศรีต่างหากคนที่ชื่อเนยเป็นลูกสาวเอ็งก็ไปแช่งเขาซะแล้วระวังบาปจะกินหัวเอ็ง อ้าวไงเป็นงั้นไปได้ก็หนูไม่รู้จักตัวเคยได้ยินแต่ชื่อเลยไม่รู้ว่าคนไหนเป็นแม่คนไหนเป็นลูกจะให้ลูกตายก่อนแม่ซะแล้ว แต่ความจริงยังอยู่ทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละยังไม่มีใครตายสักคน ศิษย์วัดว่า มีก็ลูกเขยเขาไงล่ะ คราวนี้คนที่แย้งคือท่านพระครู อ้าว ทำไมถึงได้กลับตาลปัตรอย่างนั้นล่ะ เขาถามนายสมชาย เห็นหลวงพ่อบอกว่าเป็นเรื่องของกรรม ข้าก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่หรอก เอ็งอยากรู้ก็ถามหลวงพ่อเอาเอง ศิษย์วัดจัดการโยนกลองไปให้ท่านพระครู มัวเถียงกันอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวรัฐมนตรีท่านก็คอยแยก ลงไปเรียนท่านว่าข้าให้ขึ้นมาข้างบนนี้ ท่านเจ้าของกุฏิออกคำสั่ง นายขุนทองจึงลงมาข้างล่างเพื่อเรียนให้รัฐมนตรีทราบ ถ้าเช่นนั้นผมจะลงไปข้างล่างก่อนนะครับ เผื่อท่านมีอะไรจะคุยกับหลวงพ่อเป็นพิเศษ อาจารย์ชิดพูดอย่างคนมีมารยาท ไม่ต้องหรอกโยม ท่านเพียงแต่จะมาบอกว่า จะมาเลี้ยงเพลเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณหญิง จริงหรือครับทำไมหลวงพ่อทราบ เดี๋ยวโยมคอยดูก็แล้วกันว่า จะเหมือนที่อาตมาพูดไว้หรือเปล่า พอดีกับรัฐมนตรีขึ้นมาถึงพร้อมผู้ติดตามซึ่งแต่งเครื่องแบบนายตำรวจยศพันเอก คนทั้งสองกราบท่านสามครั้ง เจริญพรท่านรัฐมนตรี อาตมาต้องขอประทานโทษ ที่ต้องให้ขึ้นมาบนนี้ เด็กเขาคงเรียนให้ท่านทราบแล้วว่าเพราะเหตุใด ท่านหมายถึงนายขุนทอง ครับเขาบอกว่าหลวงพ่อตกบันไดขาหัก ทำไมหลวงพ่อไม่ไปหาหมอล่ะครับ อาตมาไม่ชอบโรงพยาบาล ขึ้นชื่อว่าโรง อาตมาไม่อยากเข้าสักอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม โรงพยาบาล โรงพัก โรงศาล หรือโลงศพ ท่านพูดแล้วหัวเราะ ผมก็ไม่ชอบครับไม่ชอบสี่โรงหลังแต่โรงแรกชอบครับนี่ก็กำลังจะเดินทางไปเชียงใหม่ไปนอนโรงแรมที่นั่น นายขุนทองยกถาดเครื่องดื่มขึ้นมาบริการเป็นกาแฟร้อนส่งกลิ่นหอมฉุย ทำไมเอามาแค่สองถ้วยล่ะ ท่านมากันสามคนนะ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงบอกหลานชาย หลวงลุงตาฝาดมังฮะ ท่านมากันแค่สองคนเท่านั้นหนูก็เห็นกระตานี่นา สงสัยจะต้องเปลี่ยนแว่นใหม่แล้วล่ะหลวงลุงเนี่ย ตาข้าไม่ฝาดหรอกขุนทอง ไปชงกาแฟมาอีกถ้วยหนึ่ง แล้วไปบอกตุ๊กตาที่นั่งอยู่ในรถของท่านรัฐมนตรี มาที่นี่ บอกหลวงพ่อเชิญมาดื่มกาแฟก่อน รัฐมนตรีสบตากับผู้ติดตามแล้วต่างก็ทำหน้างวยงงก็อุตส่าห์ซ่อนแม่หนูคนนั้นไว้ในรถเบนซ์มีม่านลูกไม้ปิดกระจกอย่างมิดชิดเหตุไฉนท่านจึงมองเห็นมิหนำซ้ำรถก็จอดอยู่ลานวัดโน่น ทำไมหลวงพ่อทราบล่ะครับ รัฐมนตรีและผู้ติดตามถามขึ้นพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ทำไมอาตมาจะไม่ทราบล่ะ ท่านพระครูถามยอกย้อน เด็กของผู้กำกับเขา รัฐมนตรีรีบโยนความผิดให้คนที่ทำหน้าที่ขับรถให้ฝ่ายนั้นโยนกลับอย่างแยบยลด้วยการตอบว่า ครับเด็กของผมเองผมเป็นคนเลือกสรรมาให้ท่าน แล้วท่านก็โปรดปรานมากเลยครับเป็นวาสนาของเด็ก ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีอายุเท่าไหร่ ท่านเจ้าของกุฏิถาม หกสิบเอ็ดครับ แล้วแม่หนูคนนั้นล่ะ พันตำรวจเอกรีบตอบแทนเจ้านายว่า สิบหกครับอายุเท่ากันนะครับหลวงพ่อเพียงแต่ตัวเลขสับกันที่หกสิบเอ็ดกับสิบหก คนตอบหวังเอาใจเจ้านาย แบบนี้ถ้าจะว่าเป็นลูกสาวก็คงจะอ่อนเกินไป เป็นหลานสาวกำลังพอเหมาะ ท่านเล่นข้ามสองรุ่นเลยนะ ท่านพระครูสัพยอก โธ่หลวงพ่อครับผมเป็นคนไม่ชอบขัดใจใคร เขาให้อะไรมาก็ต้องรับไว้หมด ถ้าหลวงพ่อจะว่าก็ต้องว่าผู้กำกับเขานะครับ เอาละเอาละ ไม่ต้องเถียงกัน ว่าแต่ว่า ที่มานี่มีธุระอะไรกับอาตมาหรือเปล่า มีครับคือคุณหญิงเขาให้มากราบเรียนหลวงพ่อว่า วันที่สามสิบเอ็ดเดือนนี้เขาจะมาเลี้ยงเพลครับ วันครบรอบวันเกิดเขา ทุกปีก็เลี้ยงฉลองกันที่บ้านมาปีนี้เขาอยากจะเปลี่ยนสถานที่ เขาบอกมาคราวนั้นแล้วติดใจหลวงพ่อเทศเก่ง พอดีกับนายขุนทองขึ้นมารายงานว่าสาวน้อยแรกรุ่นดารุณีไม่ยอมมา คงจะอับอายขายหน้าที่เป็นเมียคนอายุคราวปู่คราวตาเป็นเมียลับๆเสียด้วย งั้นผมต้องกราบลาละครับ รัฐมนตรีเอ่ยลาเพราะห่วงว่าสาวน้อยจะรอนาน นายขุนทองตามไปส่งถึงรถ ไม่ได้คิดจะประจบประแจงรัฐมนตรี แต่เพราะติดใจในความงามของสาวแรกรุ่น หนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดตั้งจิตอธิษฐานว่า เจ้าประคุณชาติหน้าฟ้าใหม่ขอให้ขุนทองสู่อย่างนี้บ้างเถอะ คนสมัยนี้เขาให้ของกำนันกันแปลกๆนะโยมนะ ท่านพระครูพูดกับอาจารย์ชิดหลังจากรัฐมนตรีและผู้ติดตามลงไปแล้ว ครับ แล้วพวกข้าราชการสมัยนี้ก็เอาใจเจ้านายเก่งกันเหลือเกิน บางคนรู้กระทั่งวันเกิดของเมียน้อยนาย แต่ของเมียตัวเองกลับไม่รู้ อย่างนี้ละมัง อาตมาถึงได้ยินเขาแปลงกลอนของสุนทรภู่ให้เข้ากับยุคสมัย สุนทรภู่ท่านแต่งไว้ว่า รู้อะไรไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอด เป็นยอดดี เขาก็มาแปลงเสียใหม่เป็น รู้อะไรไม่สู้รู้วิชา รู้เลียขาเลียแข้ง ตำแหน่งดี ท่านเจ้าของกุฏิพูดยิ้มยิ้ม